สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังติดตามชม ช่องอีสานบ้านนา เมื่อนี้กับสิพามาเลาะทงนาคือเก่าดันล่ะ ตามชื่อช่องอีสานบ้านนา เลาะทงนาบึงเขาครับ เขาที่ว่านไปอาทิตย์ที่แล้ว ก็เกือบสองอาทิตย์แล้วล่ะครับ นี่ก็กำลัง ตั้งต้น ใบเขียว จากท่านใหญ่ป่านใดครับ เดี๋ยวมือนี้สิพาเลาะลงไป ทั่วหน้าเลย ลงไปทางนี้ก่อนครับ อ้อมมานี่ มานี่ แล้วก็จะ มาทางนี้ครับ ทางให้ละคองให้ลุก สุดท้ายหมู่ ก็สิไปทางนี้ก่อนครับมือนี้ นะครับ เขากำลัง เขียว ยังน้อยอยู่ครับยังน้อยอยู่ อีกจัก สองอาทิตย์ก็คือสิ ยาวคาคืบอยู่ดอก ตอนนี้ก็สิ ก็สิ ก็สิ ซ้ำฝ่ามือแล้ว ครับ แถวนี้เขาเจ้าครับเขาเจ้ากลาง เขาเจ้ากลางแถวนี้ นี่เขาก็ขอหกครับ เกิดว่าที่ปานใดก็ขอหก วานหนาอยู่แต่พอเกิดเกิดบ่ค่อยหนาครับ เขาพันสื่อมา แต่ว่าก็คือจะพอดี กับเป็นใหญ่ขึ้นมามันก็คือแตกก่อเนี่ยจักหน่อย ก็พอดีกันละ แต่ที่ร้ายมันก็จะเป็นตะกร้า เขาหน้าวานประมาณนี้แหละครับ นี่เขาเจ้ากลาง แดดครับแดดช่วงนี้ บ่ายสามโมงกว่าๆย่างเลาะทงพาแดด ฮ้อนคัก แต่ก็อดเอาพี่น้อง มันจากเลาะเนาะ ต้นซัก พอได้อยู่อยู่หุ่มซักย่าง ส่วนหุ่มไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนั้นน้ำท่วมมัน ก็เกิดบ่ค่อย ดีปานใด น้ำท่วมช่วง วานที่แรกๆครับวานแล้วฝนตกมาน้ำท่วม เกิดได้ซ้ำนี่แหละครับเหลือจาก มันรอดจากน้ำท่วม น้ำท่วมเม็ดมันก็เน่า ส่วนที่มันบ่เน่ามันก็งอกขึ้นมาครับเลยซ้ำนี่แหละ ถือว่าดีอยู่ อันนี้ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวกลาง นี่เขาก็ข้อหก ข้าวใหญ่ เลาะไปครับเลาะไปเรื่อยๆมือเลาะตากแดดน้ำกัน ย่างผ้าแดดน้ำกัน รอฝนมือนี้วันที่ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มือนี้ละทั้ง ทีวี ข่าว พยากรณ์อากาศเพิ่นว่า วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเริ่มต้นฤดูฝนของปีนี้เป็นว่าสั่น แต่อยู่เดี๋ยวบ่มีวี่แววว่าสิตกเลยครับ เมืองฟ้าครับ บ่คือว่าฝนจะตกเลยนะครับ แสนกระไร แต่ความร้อนกับแสงแดด รอฝนอยู่นะครับมื้อนี้ ว่านฝนสิตกมื้อนี้เพิ่นก็ข่าวว่าฝนตกทั่วประเทศได้มื้อนี้ หลายจังหวัด บ่ทุกจังหวัดหรอกแต่ว่าก็ ถือว่า เกินครึ่งของประเทศไปละ แต่ว่าทาง บ้านผมนี่มันคือบ่มีฝน นี่ครับ เขาน้อยเขาน้อย แค่สองอาทิตย์ ก็สิใหญ่ขึ้นกว่านี้หลายเติบ ก็สิเขียวเต็ม พื้นที่แล้วครับ ด้านในเขาเขาเหนียวกลาง เหนียวกลางแต่ ครับใกล้จะสุด ใกล้จะสุดหน้าแล้ว ส่วนยุค่านั่นก็คือเขตแดน ทางใต้ยุค่าลงไปก็หน้า ผู้อื่นครับหน้าเพิ่น หน้าไก่กัน ครับ ถ้าฝนตกน้ำท่วมเหมือนกันให้นี่ ท่วมทั่วให้เลยล่ะครับ เหลือจากน้ำท่วมเหลือจากมันเน่าเกิดว่าได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วละ ห่างแน่ก็สร้างมันเนาะพี่น้อง ยังซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ กำลังจะเขียวขึ้นมา นี่ครับ ต้นยูคาคือเขตหน้า ครับเขตหน้า ฝากต้นยูคาไปคือหน้าเพิ่นครับ เหมือนไปทางนี้ครับอันนี้ อวยมาทางนี้ โอ้ยหน้าแห้งหน้าแล้ง ก็ฝนยี่สิบสองฝนจะมากก็เห็นมาเลย มิดจีรี มีฟ้ามีฝนเลย นะครับ มาเบิ่งหน้าหน้าแห้งน้ำกัน ดินแตกเขิบเลย ดิน แตกเขิบเลยนะครับ ฝนบ่มา เกือบจะสองอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวก็มาดอกนะครับ ฮอดหน้าฝนล่ะเพิ่นว่า นี่นะครับหน้าข้างๆกันหน้าอันนี้ หน้าเพิ่นฟังนี่กับหน้าผม กันครับ แห้งแล้ง แตกระแหงไปเบิดแล้ว พอมีสีเขียวอยู่ดอก เขาว่าท่านเหี่ยวหรอกครับ แต่ว่าคันเทิงข้าแห้งแล้งไปอีกจัก อาทิตย์กว่าๆผมว่า เขาเนี่ยจะเปลี่ยนสีเลยแหละ จากสีเขียวๆนี่สิกลายเป็นสี เหลืองสีน้ำตาลแล้วก็บ่เรียบร้อย ฝนตกมากก็บ่ขึ้นล่ะครับมัน เป็นสีน้ำตาลแล้วผมว่า แต่ว่าก็สิบ่ขนาดนั้นหรอกนะครับเนาะ โอ้ไม่เพาะเสือ นี่ครับ หญ้าก็พ่วงขึ้นมานำกัน หญ้าก็กำลังเกิด แต่ว่าหญ้าเนี่ยมันทนนี่ครับหญ้านี่มันบ่ตายง่ายๆเด้ อันนี้ผมปลูกมันไว้ ปลายนี่ กำลังเกิดต้นเกิดต้นมาเกิดครับมันแรง ปลูกที่ที่ สลับกันเกิดครับ ต่อนี่เกิดต่อที่สองมาเกิดต่อที่สามเกิด สลับกันเกิดไป อาศัยแต่ว่ามันที คงเสียได้สามอยู่ดอก แต่ว่าค่อยเกิดดีปานใด ปลูก ท่มกับ ฝนแรงพอดีครับ พอค่อยเกิดดีปานใด ถ้าในเขาเหนียวกลาง ครับ หนานะครับครับ เริ่มมีใบสีแดงๆแล้ว ผมว่ามันสิตายแรงแล้วเด้นี่ ใบแดงๆ ใบเหลืองๆเนี่ย มันแดดร้ายมันก็กระใบเหลืองมันสู่แดดมันจะบ่ไหวเด้อดิเนาะครับ ฝนมาตกมานี่ก็สองอาทิตย์ผมว่าเรียบร้อย ครับ มาเลาะเบิง เลาะไปน้ำกันเลยครับเลาะแดดร้อนๆไปน้ำกัน เลาะไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ดีฝนมาตกมามันก็ เขาห้องกับมีโอกาส ยามพอฝนตกมา ก็ได้ปิดน้ำใส่เลยครับ ปิดน้ำใส่เลยเขาพอดี ยาว นี่ครับ เขากลาง น้ำท่วมตอนนั้น ตอนนั้นน้ำท่วม ตอนว่านใหม่ๆนะครับ ท่านออกงอก ว่านได้สองมือน้ำมาท่วมครับ เขาเท่าท่านเกิดงอกเนาะ น้ำมาก่อนฝนมาก่อน นี่ครับ นี่พึ่ง น้ำพึ่งแห้งไปตรงนี้ เกิดแต่ซ้ำนี่นะครับ ห่างๆ เหลือจากน้ำท่วมครับ ห้อยหมายำ ห้อยหมาแล่นไล่หยอกกัน นี่ ตอนนั้นว่ามันจะมาเกิด มันเกิดอยู่ น้ำบกลงไปก็ เม็ดที่มันเหลือมันนะมันยังสั้นเน่ามันเกิดขึ้นมาครับ เอามาหอดทางนี้แล้ว โอ้ยเลาะมาทางนี้เลาะเลาะมาเลาะมา เลาะอ้อมมา ทางกกยูคาถึงมาเนี่ย มานี่ครับ มันจะเขาติดลงไปใน ให้ลุบ ให้ลุบให้ห้อง เกิดดีไปเลยเนาะให้ห้องเบิ่งกันนะ ให้ห้องนี่เกิดดีไปเลยเนาะ จำให้โน่นนี่ก็ดีแล้วเนาะครับ จำที่เลาะผ่านๆมากถือว่าใส่ได้อยู่ ผมก็เพชรตากแดดเมื่อยสิผมสิตายอยู่ เฮ็ดยากเลยครับเฮ็ดหน้านะผมว่า บ่เก่งอีหลีเฮ็ดบ่แล้วเด้โอ้นี่ครับในไห้ห้องมาฮอดแล้วครับ ไห้ห้อง เกิดดีครับที่ ผมมาจากที่ไปนี่ครับ ครับ โอ้สิลม มันก็เกิดค่อยดีแล้ว มันปลูกวันที่หนึ่งพฤษภาคม มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสองครับได้ยี่สิบสองมื้อ ยี่สิบสองมื้อมันนี่ก็ได้ ต้นเกิดต้นบ่เกิดครับมันแห้งแล้ง ต้นเกิดก็ ถือว่างามแน่จักน้อยแล้วยี่สิบสองมื้อ นะครับ ให้ห้องให้ลุบนะครับ ตอนนั้นก็น้ำเต็ม ผมก็ว่าเป่งน้ำออก น้ำบกก็เกิดขึ้นมาอยู่ดีอยู่ น้องสาก็จนจะเต็มแล้วครับจะเต็มฟังแล้ว ฝนตกหวดเมื่อกี้นี่ โอ้ปลา นี่ครับ ให้นี่จะน้ำมันจะขัง ครับ หมองบ่เกิดก็มี เม็ดเขาเน่าเบิดน้ำแช่น้ำท่วมคักหลาย เม็ดเขาเน่าเบิดเลย บ่เกิดครับผม เดินนี่บ่เกิด เวลาบันไดมาดำตามเอาครับ ข้างนี่เกิดดีอยู่ แต่เคิบแล้วพี่น้อง ดินแตกเคิบแล้ว นี่เขาหลายอยู่ข้างนี้ อย่างนาไปแน่พอละ นี่จะเกิดที่พี่น้อง คิดว่ามันจะบ่เกิดได้นี่ เบ่งน้ำบกครับ เพราะน้ำแห้งลมมันก็ขึ้นมาได้อยู่ ถือว่าดีอยู่ นะครับ ทางไห้ห้องก็มีซ้ำนี่บ่หลายไห้ห้อง สามสี่ไห้น้อย อาศัยสามสี่ไห้ละพี่น้องเอ้ย เป็นอูเขาอูน้ำให้ พอได้อยู่ได้กินน้ำนี่ละ ให้ห้องให้ลุบนี่ละ บ่ใส่ปุ๋ยก็ได้ ให้ห้องให้ลุบ งามคือเก่าเพราะว่าดินมันดีครับมันให้ลุบ ปุ๋ยธรรมศาสตร์ฝุ่นใบไม้ใบอะไรมันก็ ไหลลงมาโฮมกัน มีธาตุอาหารหลายบ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ครับ ให้ห้องให้ลุบ เศร้าเมื่อยก็พี่น้องฮ้อน แดดยามบ่ายมันฮ้อนคัก เกิดดีอยู่เนาะพี่น้อง ผมว่าเกิดดีอยู่ แค่หน้ากับหกพี่น้องเอ้ยบ่ได้มา โอเค เลาะมาทั่วหน้าล่ะพี่น้องบัดนี้ เลาะมาครบเบิดทุกไฮ่แล้ว ทั่วหน้าแล้ว ก็จะได้ กลับบ้านแล้วพี่น้อง พาพี่น้องเลาะตากแดดจนร้อนเบิด ครับไฮ่สุดท้ายไฮ่ห้อง ไฮ่ข้าวไฮ่น้ำ ว่าเกิดดีอยู่พี่น้อง เลาะครบเลาะเบิดทุกไฮ่แล้ว สิได้เมือบ้านตัวบัดนี้นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวถามเขาใหญ่กว่านี้จักเดือน ต้องมาติดตามต่ออีก มีน้ำมีในพุ่นล่ะครับ ฝนตกมา จั่งสิมาถ่าย คลิปลงสู่พี่น้องเบิ่งอีก ติดตามไปกับผม ช่องอีสานบ้านนาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องใหม่ถ้ามันมีคนติดตามอยู่ ฝากพี่น้องกดติดตามแน่ พอได้ เฮ็ดคลิป ใหม่ๆคลิปต่างๆมี ประโยชน์แน่บ่มีประโยชน์แน่ พี่น้องเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ